สิบสี่ ตุลาคมวันอังคารนี้นะคะ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีโปรแกรมที่จะลงแข่งขันนะคะในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเกมที่ สี่ ซึ่งจะเจอกับไชนีสไทเปที่บ้านของเขานะคะ และณตอนนี้ค่ะ ทัพช้างศึกก็ได้เดินทางออกจากไทยไปที่ไชนีสไทเปแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลทีมชาติไทยค่ะ ก็นำทัพนักกีฬาทีมชาติไทยทั้งหมด ยี่สิบสาม คนนะคะนำทัพมาโดยเจชนาธิปสรงกระสินธ์กัปตันทีม ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ไปยังไชนีสไทเป เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ดี นัดที่ สี่ ซึ่งเราจะเจอกับไชนีสไทเปนะคะในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ แล้วก็อย่างบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอเนี่ยแหละค่ะ ก็มีแฟนๆชาวไทยค่ะ ที่เดินทางไปส่งแล้วก็ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนะคะ ก็เป็นบรรยากาศแสนอบอุ่น ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีของทัพช้างศึกไทยนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขัน แล้วก็หวังว่าจะคว้าชัยชนะกลับบ้านมาให้ได้ค่ะ
หลังจากที่นัดแรกก็เก็บแต้มมาได้นะคะ นัดนี้เนี่ยไปเยือนเขาก็เชื่อว่าเรื่องของเกมการแข่งขันเนี่ยน่าจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งก่อนออกเดินทางค่ะทางมาซาชิดะอิชิอินะคะกุนซือของทีมก็มีการให้สัมภาษณ์ค่ะ พูดถึงเรื่องของเหตุผลในการเลือกทรงวุฒิแล้วก็สันติภาพเนี่ยเข้ามาเสริมทัพ ซึ่งอิชิอิบอกว่าหลังจากที่เราแข่งจบแมตช์แรกเนี่ยด้วยความที่ไม่ได้มีเวลามาก เราได้มีการแบ่งผู้เล่นเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกาย แล้วก็อีกชุดเนี่ยได้ฝึกซ้อมบ้าง จากนี้ไปเนี่ยเรามีเวลาอีก สอง วันในการลงแท็กติกอีกครั้ง การที่โค้ชไชนีสไทเปเนี่ยบอกว่าจะเปิดเกมรุกมากขึ้น ซึ่งอิชิอิก็บอกว่าผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะ เพราะถ้าหากเขาเล่นเกมรุกมากขึ้น จะเปิดพื้นที่ให้เราทำประตูได้มากขึ้นเช่นกัน ส่วนเหตุผลที่เรียกนักเตะสองคนทั้งสันติภาพจันหง่อม แล้วก็ทรงวุฒิใคร่ควรเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่คุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็สามารถเรียกเข้ามาได้เลยค่ะ
えーと、今、まあ、現状で、あのやはりかなり、ま、遠くの方から、えーと、来てもらったりとかっていうのはちょっと難しいかなと思ったので、まあ、一緒に練習したいので。なので、えーまあ、比較的、あのえーと、すぐ来れるような選手。で、あとは、えーと、いつものパフォーマンス見て、えー、私がこう、これから考えてる中で、えー、そのポジションにはまる選手っていうのを、えー、今回は呼ばせていただきました。
ก็โค้ชเหตุผลที่เรียกก็คือด้วยเราก็เอานักเตะที่เคยคุ้นเคยอยู่แล้วเราสามารถเรียกมาแทนได้เลยเพราะนักเตะบางคนที่ไม่สามารถมาได้หรืออยู่ไกลอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถเรียกมาเสริมได้และอันหนึ่งส่วนตัวที่เรียกมาเนี่ยโค้ชก็มีความคิดในใจอยู่แล้วว่าจะเอาสองคนนั้นมาเล่นยังไงบ้างในการปรับเปลี่ยนแผนในการเล่นนะครับผม
あ、またそうなって、あのもし、えーと、守るだけじゃなくて、あの攻めてきてくれるのであれば、まあ、あの背後のスペースが空くっていうことなんで、まあ、それはそういう戦いをしたいなというふうには思っています。
จริงๆโค้ชก็อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับเพราะถ้าเขาเดินหาเราเนี่ยเขาเล่นเกมรุกมากเนี่ยก็จะเปิดพื้นที่ให้เราเขาทำได้มากขึ้น
ทีนี้พูดถึงการเปิดเกมรุกของไชนีสไทเปนะคะ อีกหนึ่งนักเตะค่ะที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นั่นก็คือสลิงคารพรหมสุภากองหลังทีมชาติไทยก็บอกนะคะว่า ได้มีเวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายจากเกมนัดที่แล้วนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะเดินทางไปเยือนไชนีสไทเป เรื่องที่ไชนีสไทเปจะบุกมากขึ้น ก็คิดว่าไม่ได้เป็นกังวลอะไรค่ะ เพราะว่าทีมชาติไทยเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ รวมถึงทีมก็มีวิธีการที่จะรับมือไชนีสไทเปนะคะ เพราะว่าได้มีการศึกษาข้อมูลกันมาก่อนแล้วค่ะ
ครับก็หลังจากที่เรามีเวลาได้ Recovery หนึ่งวัน แล้วก็วันนี้เราได้ซ้อมไปในช่วงเช้าครับ ก็ถือว่าทุกคนพร้อมที่จะ เดินทางไปเยือนไต้หวันครับก็ เราเรา ได้ทำการซ้อมแล้วก็แก้ไขจุดบกพร่องในในเกมที่ผ่านมาครับเราเราเห็นข้อผิดพลาดแล้วก็ เราก็ซ้อมกันมาอย่างดีครับเราก็คิดว่าเราน่าจะทำได้ตามแผนที่เราซ้อมซ้อมไว้ครับเอ่อเราไม่กังวลครับเพราะว่าทางเราก็ซ้อมทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุกครับเราเตรียมตัวกันมาอย่างดีครับก็ เอ่อคิดว่าเรามีมีวิธีการรับมือเขาเขา เราเอ่อสเกาเข้ามาเหมือนกันครับสามแต้มเท่านั้นครับแล้วก็เล่นเต็มที่
รายการนี้นะคะก็ต้องการอันดับที่หนึ่งของกลุ่มเท่านั้นนะคะในการไปเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะคะแล้วก็อย่างที่สลิงคานได้บอกไปค่ะต้องการสามคะแนนเท่านั้นในการบุกไปเยือนไชนีสไทเป
ค่ะ
สภาพร่างกายถือว่าพร้อมแล้วก็มีการศึกษาข้อมูลคู่แข่งมาแล้วด้วยรวมถึงเตรียมความพร้อมถ้าเกิดว่าคู่แข่งเขาจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนะคะเพราะฉะนั้นฝากส่งกำลังใจค่ะให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะคะที่จะลงแข่งขันในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในกลุ่ม
อืม
ดี นัดที่สี่เราจะเจอกับไชนีสไทเปนะคะ สิบสี่ ตุลาคมวันอังคารนี้ค่ะคุณผู้ชม ตามเวลาบ้านเรานะคะจะคิกออฟในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ก็ฝากแฟนๆชาวไทยที่อยู่ที่ไชนีสไทเปนะไปร่วมส่งเสียงให้กำลังใจทัพช้างศึกกันได้ด้วยเช่นกันค่ะ